โอ้
ออกแต่ดินทราย ออกแต่ดินทราย แล้วก็เอาน้ำปูนมาถอกทรายเสานี่
ฝนตกฮำเนาะ
โดย
ทราย เห็นแต่ทราย โอ้
ตกแฮง อันนี้ก็
ฝนตก
แห้งแล้วปานนี้ฮะ
เฮ็ดตอนฝนตกนี่คือว่าแล้วแหละ ดีใจพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวสวนเพิ่นได้เฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้เฮือนอยู่แล้วบ่าวจ่อยเอ้ย
อ๋อ
ตะกี้หัดทุกข์ใจยากใจบ่าวจ่อย
บัดนี้ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำลาว ได้เฮือนอยู่ อันนี้เฮ็ดผาบ่นี่นะ
อันนี้หันเป็นแป้นแอ้มปลาล้ม
อ๋อ สวัสดีและสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ บ่ว่า FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ มาบ้านบ่าวสวนพี่น้องเอ้ย คือเก่าพี่น้องเนาะ มาหลังจากมาแบบนี้ก็แปลกหูแปลกตาขึ้นหลายพี่น้องเนาะ บ้านบ่าวสวนเพิ่นได้ทำโครงหลังคา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปบ่าวจ่อยแหน่พี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน เฮือนพ่อลูกห้าพี่น้องเนาะ หรือว่าบ่าวสวน ป้า มาบัดนี้ นี่ทราย พี่น้องเอ้ย เครื่องเฮือนเพิ่น เท่าผู้ ไม้ตอก โอ้ โครงพี่น้อง เทเฮิงบ่ได้พื้นนี่
เท สบายดีบ่าวจ่อย สบายดี
สบายดี เทเฮิงบ่ได้นี่ คือมีฮอยงัวแท้
ที่เทว่านี่เอาขึ้นมาอีกได้เบิ่งหนึ่งไง
งัวขึ้นเฉย
งัวขึ้นเฉย ฝนตกห้ำคืนนี่ฮะ
โอ้
ออกแต่ดินทราย ออกแต่ดินทราย แล้วก็เอาน้ำปูนมาถอกทรายเสานี่
ฝนตกห้ำเนาะ
โดย
ทราย เห็นแต่ทราย โอ้
ตกแฮง อันนี้ก็
ฝนตก
แห้งแล้วปานนี้ฮะ
เฮ็ดตอนฝนตกนี่คือว่าแล้วแหละ ดีใจพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวสวนเพิ่นได้เฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้เฮือนอยู่แล้วบ่าวจ่อยเอ้ย
อ๋อ
ตะกี้หัดทุกข์ใจยากใจบ่าวจ่อย
บัดนี้ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำลาว ได้เฮือนอยู่ อันนี้เฮ็ดผาบ่นี่นะ
อันนี้หันเป็นแป้นแอ้มปลาล้ม
อ๋อ
ปลาล้ม ເປັນປາລົມ.
ແປ້ນລົມ.
ປາລົມ.
ອໍ
ປາລົມ.
ປາລົມ.
ໂດຍ.
ປາລົມປາຊາຍ.
ປາລົມປາຊາຍ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເອື້ອຍໄລ ສະບາຍດີບ່າວລາວ ພາເພີນ.
ມີການປ່ຽນແປງຫຼາຍຢ່າງເນາະ.
ໂດຍ.
ຊ່າງບໍ່ໄດ້ມາເຮັດບໍ່ມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ.
ດີໃຈນຳທີ່ໄດ້ເຮືອນໃໝ່.
ໂດຍ.
ດີໃຈນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢຽບໄດ້ແລ້ວຫວາ?
ໄດ້ແລ້ວ.
ເພິ່ນຈະເທໜາຢູ່ໄດ້ນີ້ເນາະ.
ນາ
ເທໜາໄດ້ນີ້
ປະມານ 10 ເຊັນ.
ເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ໂອ້ ມື້ອື່ນນີ້ຊິໄດ້ມຸງແລ້ວເອື້ອຍ.
ມື້ອື່ນຊິໄດ້ມຸງ. ມີຮອດບານປະຕູພຸ້ນ ວົງກົບ ປາດໂທ້
ມາສົ່ງໃໝ່ເນາະ.
ສັງກະສີກັບໂລຊິງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເສຍໂລຊິງ.
ສຸດຍອດ.
ເຈັດແຜ່ນ.
ໝົດໂລຊິງເຈັດແຜ່ນ.
ທັງເບິດໂລຊິງເຈັດແຜ່ນ.
ມີຮ່ອງນ້ຳໃຫ້ອີກບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່ແລະ ອັນ
ຕ້ອງວ່າ
ຄາບເດ້ ອັນທີ່ເຂົາທີ່ເຮັດຄາບ ອັນສົບອັນນັ້ນມັນຫັ້ນເດ້ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຫັນອັນນັ້ນມັນຫັ້ນນະ ເຂົາເອີ້ນອີຫຍັງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ ບໍ່ແມ່ນຮ່ອງນ້ຳເດ້.
ແລ້ວກໍບານປະ
ອຸປະກອນຄົບ ໂອ້ຍ
ອຸປະກອນຄົບ ບານປະຕູຄົບ.
ຄົບ ບານປະຕູກໍຄົບ.
ເພາະວ່າຫຍັງກໍໄດ້ມາເບິດແລ້ວ.
ເຈັດແຜ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ອັນນີ້ກໍເພິ່ນເອົາມາມື້ນີ້ກໍເປັນຈຳນວນເງິນ ຫາກແຈ້ງບ່າວລາວ ແຈ້ງບ່າວຈອຍ.
ໂດຍ ໄປສັ່ງຢູ່ໃສອັນນີ້?
ຢູ່ເມືອງຊົນ.
ໂອ້
ຈຳນວນເງິນນະ 9,050,000 ກີບ ແຈ້ງບ່າວລາວ.
ໂດຍ
ຈຳນວນເງິນນະ
ໂອ້ ຄືເພິ່ນມາສົ່ງຂອງແລ້ວກໍຈ່າຍເງິນ.
ໂດຍ ແຈ້ງບ່າວຈອຍ.
ໂດຍ ແຕ່ສັ່ງໂລຊິງຢ່າງດຽວ.
ປານລົມກັບ
ກີບ.
ອັນນີ້ເດ້ ປານລົມກັບຕົວນີ້
ກັບແຜ່ນ.
ໂອ້
ໂຊລາ.
9 ລ້ານ.
ມີບານປະຕູວານນີ້ກະ 4 ລ້ານປາຍ ແລ້ວກະມີສັງກໍຊາຍ ດິນຊາຍ
ລົດໜຶ່ງບໍ່ນະ?
ແຮ່ຊາຍລົດໜຶ່ງ ກະລ້ານເຈັດ ພໍດີເປັນ 10 ປາຍລ້ານ 10
ເຮຍທຳບໍ່? ລົດເຮຍທຳບໍ່ນະ? ດິນຊາຍນະ?
ບໍ່ ຈັ່ງວ່າ.
ໂອ້ຍ ກໍບ່ອນດຽວນັ້ນແຫຼະ.
ບ່ອນດຽວ.
ເຮຍທຳຢູ່ເມືອງຊົນ.
ອັນດຽວກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ມູນລະຄ່ານີ້ຊິເຂົ້າ 30 ປາຍລ້ານ ຫຼື 30 ລ້ານແລ້ວບ່າວເອີຍ. ໂດຍ ເຮົາກະປະມານ ບໍ່ຢາກຖືກປານໃດ
ທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຂົ້າມາ.
ໂດຍ ເອົາ ຂອບພະຄຸນຫຼາຍ
ໆ. ໂລຊິກມັນດີຢ່າງໜຶ່ງ ມັນ
ໜາ
ຂອບຄຸນ.
ມັນໜາແຕ່ມັນມັກຮົ່ວ.
ໂດຍ ขอบพระคุณบ่าวลาวขอบคุณ
มันหมักหัวบางอันตะปู
หลายๆไอ้จอยแล้วก็
โดยที่มันหัวนี่คือแบบ
หลายๆ
ไม้มันเหี่ยวเด้
หัวแต่มองตะปู
เขายิงน็อตกับไม้
มองยิกมองยิงนอด
บางทียันไม้มันเหี่ยวมาหยังไงเนาะ
ไม้มันเหี่ยวมันยุบแล้วนอนเด้
เห็นบ่เฮือนหานะหัวตลอด
ไม้เหี่ยว
โดย
ไม้มันยุบลงเนี่ยน็อตมันเด้งขึ้น
น็อตมันเด้งขึ้นมันกระโนน
มันก็เลยหัวเฮ็ดให้หัว
ในเฮือนคือกัน
ในเฮือนนะหัวเลยยังบ่ได้จัดการอยู่ฮะหัวมือได้
โดย
นี่แหละคือข้อเสียของมันโลซิ
ฝนตกแล้วเปียก
สองบอนนั่นในเฮือนข่อย
นะพี่น้องเอ้ย
หัวเลยต้องซื้ออันเนี้ย
เจ้าสิยิ่งแน่นยิ่งดีส่ำใดก็ตามแต่
ต้องซื้อมาเตรียมไว้ตลอดอันเนี้ยอันยาเพิ่นนะ
เวลาไม้มันนั่นหั้นนะ
ไม้มันเหี่ยว
มันยังก็มันคือหัวฟูมาแท้มาทางไหน
มัน
ไปนะไปนั่งอยู่เตียงพุ่นนะไป
ไป
มาเมื่อนี้มันคือโซมลงบ่
เอา กะสร้างสิให้สร้างเฮ็ดดีๆให้แล้วบ่าวลาวเอ้ย
แม่นๆไปกำกับให้เขายิงน็อตดีๆ
หัวกะยามัน บ่หัวแต่ว่า
บ่
ไปเบิ่ง
บ่หัว
คือโซมมา
คัก
ดอกคันมันบ่เหี่ยวก็หันให้เขาหันแน่นๆ
น่าบ่าวลาว โอ้ยส่งเขาให้
มันบ่ค่อยหัวดอก
ส่งมาขาดทางหลัก ว่าสิไปส่งของกินให้ลูก
โอ
ของบ่มีของกินเช้านี้เด้
้ ลูกไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียนเขา
โอ้ยเขาเข้าโรงเรียนแล้วป่านนี้
เขาแล้วบัดนี้ อยาก หาลูก
เพิ่นเห็นหยังอะนะ เกี่ยวเข่า
เกี่ยวหญ้า
คิดว่าเกี่ยวเข่าดอก
เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าให้งัว
พี่
อ้าวไม่จุด
พี่ไปนั่งเนาะเพราะว่าไปโรงเรียนนำเด้พี่น้องเอ้ย
โดยอ่ะ
แม่มากิม
เพิ่นไปโรงเรียนนำ
อ้าวโธ่
เขียนน้ำ
โดย มานั่งพี่เจ้านั่น นั่งกับผัวจะนี่
กินเป็นดีบ่มาเขียบนี่
เอ็ดได้ล่ะ
กินเป็นดีบ่
กินเลยเลยครับ
นางเออกินเลยเลย
กินข้าวให้โลด
กินเลยเลยเขาจะมีเขาจะใช้แถวปู
ไอ้
ขอบใจเพิ่นเด้อ
มึงดูมันเละมันติดอะไร
เพราะว่านะ เขาบำรุงอาหารเนาะเว้ยแม่นบ่เว้ย
แม่นเอาอันคอไปเมื่อนั่นแหละบ่มีใครกิน
บ่
กินแล้วให้แม่กินแล้วเบิ่ง
ยา
เบิ่งแม่ในกลัวเนาะ
สภาพเลย
ชวนเห็นหยังนี่คือเมียจอยน้องกูเก่านี่
<laughs> เฮ็ด
เบิ่งแบบ
สูบน้ำแล้วก็ถมปูนช่วยเพิ่น
อืม
จ่อยลง
แม่กินจอย
สบายดีนายลงไปกิน
จ่อยมือเฮามาคือบ่ได้นั่นปานนี้เนาะ
หอมหอมแห้ง
อันนี้ละจอย
เรานอนก็บ่ได้ต้มผ้าห่มได้
เป็นหยังคือบ่ตุ้มผ้าห่ม
จังหวะนอน
ฮ้อนเลย
บ่ฝนตกก็บ่ได้ตุ่มได้เฮาก็เงิด นอนแบบมัน
เอาให้ลูกจะกินโลดนะ
หนักในกระต้นกระโตมันนะ
อ๋อ
ลมในสายนอนเลยสิว่าแนวนั้นก็
เออ
แบบลมมันหนักในกระต้นกระ
ล่มนะใช่นอนเลย
เป็นหยังเนาะ
โตมันตามเบิ่ง
แล้วเมื่อยเลย
เพิ่นนี่ สุขภาพบ่ร้อยแหละ
แบบนอน
ฟังสิถามนี่ลูกไปโรงเรียนน่ะถือข้าวไปกินบ่
โดยคือเขาไปกิน
แล้วสิไปส่งของกินให้ลูก
บ่มีของกินเช้านี้
อ๋อถือแต่ข้าวไป
คือที่เขากับ
ของกินนะก็สิไปนำหลัง
<laughs> อยากไปจอบแน่
อาสิย่างไปบ่หรือสิไปยืมรถไผนี่
ไปย่างไป
ย่างไป
โดย
อ๋อตัว
โอ้ไปเจ้า
จัก3-4มื้อก็ให้เขาลืงแล้วก็เขาเมื่อเอง
ถึงอะไรสิฮอดบัดนี้ย่างไป
เคยเจอ
กินหยังอะน่ะ
งัวกินเกลือมันก็จัก
กินน้ำกินน้ำมันหนึ่ง
อืม
ก็จะดูเกี่ยวหญ้าเลยเนาะ
อืม
หมดครอบครัวเด้
เออหมดครอบครัวแล้วนี่เกี่ยว
อ๋อ ถ้าขยันอันนี้เนาะ
บ่ได้ขยันแล้ว เฮ็ดให้งัวกินนี่ขยันแน่ มาแต่พุ่นได้แต่เมือง ก็
เกี่ยวหญ้าให้งัวบ่นะ
เกี่ยวหญ้าให้งัว เกี่ยวไว้สองมื้อสามมื้อกิน มาตะโก้เบียเกี่ยว
จักว่าท้องอีแล้วบ่จ๊ะ
ก็คือมีแบบ ญาติอยู่เด้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
บ่
บ่บ่มี
ฝากเงินมาหั้นแหละ
บ่มีบ่
โดย
ยังบ่มีท้องบ่
ฝากเงินมา
บ่
จำนวน1,000เด้อเงินเพิ่นฝากมาให้เด้อ คุณป้าวิหั้นล่ะ
เอาดี
เงิน1,000 บาทนี่ที่แรกว่า บ่าวลาวเสนอไปว่าโอ้ยเดี๋ยวผมจะซื้อไก่ซื้ออะไรให้เขาไปเลี้ยงดีกว่าป้าไม่เอาไม่เห็นด้วยว่าซั่นเพิ่นว่า
โดย
เพราะว่าเอามาเลี้ยงไก่แล้วย้าน จักหน่อยบัดบ่มีข้าวมีน้ำให้มันกินหรือมันสิไปหากินข้าวกินน้ำหมู่แล้วบัดนี้มันใกล้กันแนวนี้นะ
มีข้าวกิน เขาใกล้สิออกแล้ว
มีแต่เอาเงินส่วนนี้นะมาเก็บไว้
โดย
ให้ลูก นะเพิ่นว่า ไปโรงร่ำโรงเรียนหรือว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เขาเวลามันเบิดล่ะว่าแนวนั้น
โดย
คือจุดประสงค์ของเพิ่นเด้อ
โดย
อันนี้ก็ดี สิเอาเงิน1,000นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดูเก็บ
เนาะ
รับดูเก็บ
เอา
รับตีแว่นเนาะอาซาตีแว่น
สาธุ
สิกระจังฮะ
1,000 บาทพี่น้องเอ้ย
เอาขอบพระคุณ
บัด
ขอบคุณหลายๆ
เอ่ยไล่บ่าวลาวพาเพิ่นขอบพระคุณ
น้องล้านพาเพิ่น
ผู้ใหญ่ใจดี
บ่าวจอย
ใจดี
ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆคุณป
คุณป้าวิ
ปาวิ
วิ อยู่ฮ่องกง เพิ่นมอบเงินให้ลูกสวน ท้าวสวนเฮียน ได้
โดย
เฮาสิได้ซื้ออุปกรณ์เงินจำนวน 1,000 บาทกับ
ทอน
ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่เอ่ยไล่
แกงเปียแล้ว
และขอบพระคุณบ่าวลาวขอบพระคุณปวิ
จะแกงเปียง่ายดิ
ขอบพระคุณบ่าวจอยหลายๆเด้อ
โดย
เบิดสุขุสุคนสามฐานสาม
โดย โอเค
ก็ง่ายดิ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
แม่น
มานำกัน ก็ให้อยู่ดีมีแฮงจำนวนเงินปวิ
มาให้เจ็บมาให้ไข้
บ่าวลาวเอามาให้เฮาก็
ตื่นตอนเช้าให้ได้หมื่นหมื่น
ได้รับแล้วเนาะ
ได้รับแล้ว
โดยได้รับแล้วพี่น้องเอ้ย
สาธุอายุมันขวัญยืนบ่าวลาวเอ้ยไล่ผู้ใหญ่
สาธุ
สาธุสาธุ
ใจดีบ่าวจอย
โดย
บ่ให้มีเจ็บบ่ให้มีไข้บ่ให้มีไอบ่ให้มีจาม
อืม
สาธุอายุมันขวัญยืน
สาธุสาธ
สาธุ
ุ
หมื่นปีอย่าได้นายเด้อสาธุ
สาธุ สา
ให้ได้เงิน
สาธุ
สาธุ
ได้
สาธุ
สมพรเนาะ
คำ
สาธุ
สมพรปาก
ให้ได้เงินหมื่น
ฮอดหมื่นปีเลยบ่เอา100 ปีก็พอ
หมื่นปีเลยเขาว่า
หมื่นปีก็ให้บ่าวลาวอยู่นำกันเฮิงๆกับเอื้อยไล่
ให้หมื่นปีในตำนาน
อืม
ว้า
กับบ่าวจอย
บัดลูกผัดอ้วนขึ้นเนาะบัดแม่ผัดว่าสุกกะสิลบเลย
โตละ
ตุลา
กินข้าวหลายอยู่บ่
ตุลานี่ก็
กินข้าวแล้วบ่แซ่บนะ
กินข้าวกับบ่แซ่บอีก
นอนหลับเลยได้แม่บ่กินเนี่ยบ่
ว่าลมเมื่อวานนอนก็
เคยตก
โอ้ซ้ำคนตายนี่นอน
นอนก็แบบนี้
เวลานอนหั่นนะ
แม่น
แบบบ่รู้สึกทีบหยังโลดแบบหลับแจบหลับจมโลด
ฝนตก
เลย
เฮาก็บ่ได้ตุ้มให้แล้วผมเนาะผู้ใหญ่ก็ตุ้มให้แต่ลูกนี่แหละ อาจจะพุก
อืม
ตุ่มก็บ่ตุ้มแล้วก็ยาละ มันสุขภาพบ่แข็งแรงเขาสิว่าจั่งซั้น ธรรมดามัน บ่หลับปานนั้นดอก
โดย
เจ้าก็ติดกันนึงก็ มาเขียบ
เวลาบ่สุภาพนอนบ่หลับอีกเพราะว่า
หึ บ่รู้เป็นหยังแบบว่า
ปกติถ้าเฮาบ่อยากอยู่ดีเฮาสินอนบ่หลับ
เอออันนี้เพราะว่านอนหลับนอนแจบนอน
นอน
เออนอนหลับเลย
จม
แล้วเมื่อยฮะอาจจะทำเมื่อยเรา
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เรา
แบบร่างกายมันแบบ
แบบเมื่อยแบบบ่รู้สึก
จมนะ
เมื่อยแบบบ่รู้สึกตัวหั่น
น่าสิเมื่อยแหละแบบ
โดยแต่เก่าหั่นเราก็ ตื่นแต่เช้า อันนี้หั่น คือว่านอนในไสนอน
ตื่นสวยบ่
ตื่นก็
ไผซะตื่นลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำยามมื้อเช้าลูกไปโรงเรียน
แม่กิม
โดยลูกไปโรงเรียนเนี่ยเขาไปเองบ่หรือยังไปส่งอยู่
ไปส่งอยู่มื้ออื่นส่งแต่มื้ออื่นแล้วบ่าวเอ้ย ให้มัน
ไปส่ง
โดยโอ้ย
ขี่รถไปบ่
เฮาย่างเข้าลากสามเลย
อื ม
สาม
โอ
เอ้าเราบ่ไปส่งน่ะบ่ได้บ่เขาบ่กล้าไปบ่
้
มัดเข้ามาเองตอนแรงอันนี้เฮาไปจอด
หรือใด บ่ว่าไปโรงเรียนนี่ บ่กล้าไปบ่หรือใด่
บ กล้าไป
สองคนกับ
มื้อ
อ๋อ
น้อง
อื่นก็สิไปและมื้ออื่นนี่สิไปเองและมื้ออื่นนี่ เจ้าตะเกกันนะเอิ้นนะ
เขาเจ้าบ่ได้ไปเลี้ยงมันบ่งัวหรือว่าปล่อย
เอาไหลมาแล้ว
โอ้
ว้ายเปื่อนแท้
ไปเลยตะแกรงให้ไปเกม
อันนี้ อันนี้เขามันลงไปนี่คือมีแต่หัวเลยบ่ออกบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่นเพื่อนแคมหน้า
เออ
ไปเลยตะแกรงให้ไปเกม
แสดงว่าเข้ามาอยู่ในบริเวณนั้นดินเฮือนแล้วเนาะ เป็นหัวไปแล้ว
อืม โอ้จนฮอดแคมนาก็ถือว่ากว้างเติบอยู่
มาแต่เลี้ยงแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่คือป้าวีเพิ่น ได้มอบหมายให้เนาะ
เราก็มาทำให้เพิ่นสำเร็จเนาะ
มันคาคอเด้อในมัน
แม่น
จ้านี่เด้อ
<coughs> นางพร บ่ได้ไปโรงเรียนบ่บ่อยากไปติ
นางพร ยังบ่ทันได้ไปนางพร
ส่ำนี้ยังบ่มีบ่อยู่โรงเรียนน่ะ
มี
โอ้
อยู่บ้านใหญ่
ขี่รถบ่ได้บ่าวเอ้ย <laughs> ขี่รถลากสามบ่ได้
อ๋อๆๆ
ปีหน้าพุ่นแหล้วจะได้ไป
อีกอย่างมันก็ยังน้อยเด้
มันยังน้อยตะกูประกาศล่ะ
มันยังน้อย
อย่างน้อย
โรงเรียนบ้านเฮามันโรงเรียนแน่น่ะได้
น้องพร น้องพร
สิเอาใหญ่แน่
โรงเรียนหยัง
เอ้าบ่คือโรงเรียนในเมืองโรงเรียนในเมืองยังมีอันบอกอนุบาลแบบนี้
อ๋อ
โรงเรียนเด็กน้อยให้ครูเขาเบิ่งเด้อันนี้มันต้องดูแลเจ้าของได้ได้จังไปเข้าได้
โดย
ตกน้ำตกในตายกันเนาะ
ยันเขาไปทั่วที่แบบนี้แหละ
อืม
ควรจะเอาฮะเนี่ย
ให้ครูเพิ่นเบิ่งได้
นายเอาจะแกะอันดีๆ
<laughs> แซ่บเสยหมอย
แกะให้ดีๆ
โตละแซ่บเสย ກິນເປັນເສີຍເຮີ້ນ.
ເຮືອນຊານກໍຍັງແຕ່ແປ້ນແອ້ມຫັ້ນແຫຼະບ່າວລາວເອີຍ ແລ້ວກໍບ່າວຈອຍ. ຄືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເອີຍຫຼາຍ ຍັງແຕ່ແປ້ນແອ້ມ.
ໂອ້ຍ
ອໍ ເຫຼືອແປ້ນແອ້ມ.
ໂດຍ.
ເປື້ອນ ເປື້ອນ.
ກັບປະຕູໂຕເຮົາອັດ ແລ້ວກໍພໍເລີຍ. ເຄື່ອງ
ຍັງສອງຢ່າງ.
ເຄື່ອງອຸປະກອນກໍຊິຄົບແລ້ວ ຍັງແຕ່ແປ້ນແອ້ມ.
ວ່າອະ ກິນພຸ້ນເລີຍ.
ເຫຼືອແປ້ນແອ້ມກັບປະຕູ ບານປະຕູນະບໍ່?
ເບິ່ງ
ໂດຍ
ບານປະຕູໃຫຍ່ນະບໍ່?
ໂດຍ ບານປະຕູໃຫຍ່.
ໂອ້ ແຕ່ບານນ້ອຍວົງກົບໄດ້ໄປແລ້ວເນາະ ເຫຼືອແຕ່ບານປະຕູໃຫຍ່.
ໂດຍ ເຫຼືອແຕ່ບານປະຕູໃຫຍ່. ເພິ່ນເອົາມາມື້ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ບ່າວແສນບໍ່ແກະມາເອງ.
ໂດຍ. ແລ້ວກໍ
ເຂົາຄືບໍ່ເຫັນເນາະ.
ບ່າວສາລີ ບ່າວ
ເພິ່ນແກະມາເມື່ອວານ
ຄຳ ບ່າວຫວຽດ ບ່າວແສນ
ມາມື້ນີ້ນັ້ນ
ຜູ້ຫຼັກ ໂດຍ ມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ເຮົາຊິວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ໃໝ່ ອ້າຍເພັດ ຜູ້ໃຫຍ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດ.
ໂອ້
ແລ້ວກະ
ເພິ່ນມາຊ່ອຍ
ເພິ່ນມາຊ່ອຍ ເຮົາກໍຊິບໍ່ຈື່ຊື່ເພິ່ນ.
ເພິ່ນສົມທົບເຂົ້າມາໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ໜຶ່ງ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຈື່ຊື່ເພິ່ນ. ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເດີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເອີຍ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຈື່ປານໃດ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
ມັນຫຼາຍຄົນເນາະ.
ໂດຍ ເອີຍບິກ ເຮົາຊິວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ແມ່ນ ບິກ ບິກ.
ສະແດງວ່າຫຼາຍຄົນເລີຍເດ້ນີ້ເຂົ້າມານີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຫຼາຍຄົນແລ້ວ.
ຫຼາຍຄົນແລ້ວສົມທົບ.
ແລ້ວກໍຂອບຄຸນແມ່ເພັດຢູ່ຕ່າງປະເທດ. ນີ້ຄືແມ່ເພັດຜູ້ນີ້ ລາວກັບແມ່ເພັດ ອ້າຍເພັດຜູ້ຊາຍ ນີ້ຂອບພະຄຸນລາວ ແມ່ເພັດ.
ອັນນີ້ຄືແບບຫົວເຮືອໃຫຍ່ບໍ່ນີ້ ຜູ້ນີ້ ຊິວ່າຂະບວນໃຫຍ່ກໍແມ່ນໂລດບໍ່?
ແມ່ນບໍ່?
ຈັ່ງວ່າ
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ເພັດ
ເພັດນະ ແມ່ເພັດ
ແມ່ນ ແມ່ເພັດນະ ແມ່ນ.
ເຂົາຮຽກວ່າຫົວເຮືອໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນເປັນຕົວຕັ້ງຕົວຕີກໍແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ເປັນແມ່ເພັດ ແລ້ວກໍອ້າຍເພັດກໍຕ່າງຫາກມາຊື້ສັງກະສີ ລາວວ່າສັງກະສີອາລູຊິງ. ແມ່ເພັດນະກໍຊິເປັນແຮ່ຊາຍ ເປັນ
ໄມ້ຕອກ
ເປັນໄມ້ຕອກ ໂດຍ ເປັນໄມ້ຕອກ ແລ້ວກໍຍັງແຕ່ແປ້ນແອ້ມ.
ພໍ ເປື້ອນ ເປື້ອນ.
ແປ້ນແອ້ມນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍສົມທົບເຂົ້າມາແລ້ວ?
ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ແຈ້ງບໍ່?
ເພິ່ນ
ເພິ່ນຍັງບໍ່
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີແລ້ວ ກະວ່າເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເດ້ບ່າວເອີຍ.
ໂດຍ
ບ່າວລາວເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນເວົ້າຢູ່ກັນ.
ມັນໜ້າຊິມີຄົບເບິດແຫຼະມັ້ງ.
ໂດຍ.
ພຽງແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ທັນໄດ້ສັ່ງມາຊື່ໆນີ້ນະ.
ລໍໃຫ້ມັນແລ້ວ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງໄປຕາມຂັ້ນຕອນເດ້ ຖ້າສັ່ງມາ
ໄປທີລະຂັ້ນຕອນ
ຊິບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ບ່ອນມ້ຽນ ຢ່າມາຕາກຝົນຕາກຫຍັງໄວ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ເປັນ
ເບິ່ງແລ້ວ ຄິດວ່າຈັ່ງຊັ້ນນະ ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍດີໃຈນຳແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ວ່າໄດ້ດຳເນີນການມາຮອດ
ຂັ້ນຕອນນີ້ເນາະ
ຂັ້ນນີ້ແລ້ວນະ.
ເຄິ່ງທາງແລ້ວ.
ເຮົາກໍ
70-80% ແຫຼະ.
ພົ້ນຈາກຄວາມທຸກ ຫວິດຈາກຄວາມທຸກແລ້ວ ບ່າວລາວເອີຍ. ເຮົາກໍຂອບພະຄຸນບ່າວລາວອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຄືເທີນເພິ່ນມາ ແລ້ວກໍຂອບພະຄຸນເອື້ອຍໄລ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແລ້ວກໍຂອບພະຄຸນບ່າວຈອຍ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອບພະຄຸນພີ່ໂອ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ຂອບ
ໂດຍ ເວົ້າພື້ນພີ່ໂອກໍຍັງເບິ່ງຍັງຕິດຕາມຢູ່ບໍ່ເນາະ ຍັງເບິ່ງຍັງຊົມຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຄອມເມັນມາແດ່ເດີ ທັກທາຍມາແດ່ພີ່ໂອ ເພາະວ່າ
ຊ່ວງນີ້ງຽບ
ງຽບ
ງຽບແລ້ວ.
ຕັ້ງແຕ່ເມຍບ່າວສວນກັບມານີ້ ພີ່ໂອນີ້ກໍງຽບໄປເລີຍເດ້.
ໂດຍ.
ບ່າວສວນເດ້.
ໂດຍ.
ບ່າວລາວທັກໄປທາງລາຍກໍຄືວ່າບໍ່ເຫັນອ່ານ ແລ້ວວ່າ
ສົງໄສເພິ່ນບໍ່ວ່າງມັ້ງ ແບບທຳງານບໍ່?
ແມ່ນໆ ເພິ່ນເຮັດວຽກ ເພິ່ນກະທຳງານຄືກັນ ແບບໄປຂາຍຂອງນະ ລາວໄປຂາຍຂອງຄືກັນ. ຂາຍຂອງຢູ່ຕ່າງປະເທດນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເພິ່ນກະໜ້າຊິແບບບໍ່ແມ່ນເປັນລູກຈ້າງດອກ ຄືເພິ່ນໄປເປີດຮ້ານແບບນີ້ນະ ປະມານນີ້.
ໂດຍ.
ເປີດຮ້ານເອງນະພີ່ນ້ອງ.
ເປີດຮ້ານເອງຢູ່ຕ່າງປະເທດ.
ແມ່ນ ເປັນເຈົ້າຂອງກິດຈະການເອງ.
ກໍຊິຫຍຸ້ງແດ່ໄດ້ ແບບວ່າເຮົາບໍລິຫານເອງເດ້.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍຄ່ອຍວ່າງ ຢູ່ແນວໃດເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນບໍ່ວ່າງກໍເປັນຫຍັງ ຂໍພຽງແຕ່ວ່າ
ເພິ່ນ
ໃຫ້ເພິ່ນ
ໃຫ້ເພິ່ນລວຍເດີ ໃຫ້ເພິ່ນລວຍ
ຢູ່ດີມີແຮງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍ.
ໂອ້
ເພິ່ນບໍ່ເປັນຫຍັງແຫຼະພໍ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຍັງເບິ່ງຍັງຊົມຢູ່ແຮງດີ ເພິ່ນຍັງຕິດຕາມຢູ່ແຮງດີ.
ໂດຍ.
ຕິດຕາມເບິ່ງຄວາມສຳເລັດຂອງບ່າວສວນເດ້ ຢູ່ກັນພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາແຫຼະ.
ໂດຍ ພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາທັງລູກ.
ຢ້ານແຕ່ຜູ້ທີຫົກແລະໂຜ່ມາຢູ່ຕອນນີ້.
ຊິເມື່ອຍ
ທີ່ທ້ອງແບບນີ້ ແບບໂຊມໆ ແບບເມື່ອຍໆ ແບບໜ້າຕາແບບນີ້ນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້.
ກິນແຕ່ແກງໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍບໍ່ຈັກ ຜົວພາແຕ່ກິນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ກິນປົ່ນຂຽດ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປຫາດອກ. ເຄິ່ງໆກິນເທື່ອໜຶ່ງ.
ດຽວຜົວພາກິນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ເລີຍ ເມື່ອຍໂລຍ ອິດໂລຍ.
ນີ້ກະມີຂອງກິນ ຜູ້ໃຫຍ່ບ່າວແສນເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ ຊີ້ນໝູ 2 ໂລ.
ໂອ້
ມີຜັກກະຫຼ່ຳ ມີຜັກ
ໄດ້ຫຼາຍ
ມີຫຼາຍແນວ.
ໂດຍ ກໍດີແຫຼະເນາະ ໄດ້ກິນຊີ້ນໝູ.
ໝາກຂຽບ ອາຫານ
ຢູ່ໄດ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວບາດນີ້ ໝູ 2 ໂລກໍປະຢັດກິນນັ້ນແຫຼະ.
ປະຢັດກິນ ໝາກຂຽບໄອ້ໄລ່ເອົາມາໃຫ້.
ຍອມກິນປະຢັດກິນ.
ໂດຍ ຍອມກິນປະຢັດກິນ.
ເອົາໄປໄວ້ໃນໃສນີ້ຊີ້ນໝູ?
ຍັງ
ໄປຝາກບໍ່?
ຕາກແຫ້ງ ຈັ່ງໃດຈະຊິຕາກແຫ້ງ.
ເອົາແບບໄປຝາກໄວ້ນຳເຮືອນເພິ່ນກໍໄດ້ບໍ່? ຕູ້ຢອກຕູ້ເຢັນນີ້ ເຮືອນເອື້ອຍນ້ອງຫັ້ນນະ.
ໄດ້ເນາະ
ໄດ້ຢູ່.
ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ ຕາກແຫ້ງກໍໄດ້ ຕາກໄປຝາກເພິ່ນກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມັນໝົດເຮົາກໍເອົາມາກິນເນາະ.
ໂດຍ ຈະເອົາມາ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮົາກໍທາງທີມງານກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີເນາະ.
ສູ້ໆ
ດີໃຈ ສູ້ໆຕໍ່ໄປ.
ດີໃຈ.
ສາວອັນນ້ອຍກໍໃຫ້ກັບມາມີເຫື່ອມີແຮງ ແຂງແຮງປຶງປັງໄວໆເນາະ ໃຫ້ມີຊີ້ນມີໜັງ ໃສ່ແລ້ວກິນເດີນະ.
ໂຕຢາອ້ວນເຈົ້າຫັ້ນສອງຊອງນະ.
ສອງຊອງ.
ຕ້ອງໃຫ້ເມຍເຈົ້ານີ້ກິນ.
ເອີ ລູກນະບໍ່ໃຫ້ກິນເດີ ລູກໂອເຄແລ້ວລູກ.
ກິນຢາກໍບໍ່ໝົດ ກິນຢາມື້ນັ້ນກໍບໍ່ໝົດເລີຍ.
ລູກນະໂອເຄແລ້ວ ເບິ່ງລູກນະ ແມ່ນີ້ຕິ.
ມີແຕ່ແມ່ນີ້.
ມີແຕ່
ແມ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລູກນະນັ້ນ.
ອ້າວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຕາມນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ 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 ສະບາຍດີ
ບ່າວລາວ ຢ່າພາໄປປະເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງໄດ້ ເອື້ອຍໄລ່.
ໄປທາງໃດ?
ໂອ້ຍ ບ່າວລາວບໍ່ໄປງ່າຍເດ້.
ບ່າວຈອຍຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ສາທຸ ສາທຸ.
ເອື້ອຍໄລ່.